วันนี้เราก็จะไปพิพิธภัณฑ์ที่ศิริราช ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงห้าสิบสองแล้วรถเราออกแปดโมงครึ่งก็เดี๋ยวจะกินข้าวรอก่อน ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ เอ่อ จำได้ไหมที่เราก็อ่านบล็อกตอนไปไทยดีอะ ก็นั่งกับน้องคิด
แล้วก็นั่งแบบนี้ด้วย
เดชาบูไหมอ้อแต่ว่าตอนนั้นเรานั่งตรงนี้ เรามาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงศิริราชแล้วแต่ว่า ตอนนี้เราก็มาถึงศิริราชแล้วแต่ว่าพิพิธภัณฑ์เปิดสิบโมง ก็เลยต้องรอก่อน คือเราเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปในพิพิธภัณฑ์ เราไม่มีคอนเทนต์แล้ววันนี้อุตส่าห์จะถ่าย vlog
มีพรุ่งนี้ไปปสอง
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปราสาทเราจะถ่ายนะ
อ๋อ
แล้วเหรอ เมื่อกี้เราเพิ่งไปดู มันคืออะไรนะ เมื่อกี้เราเพิ่งไปดูพิพิธภัณฑ์พยาธิกับนิติเวช
ปรสิต
แล้วก็ปรสิตด้วย แล้วก็มีสึนามิด้วย ตอนนี้ก็จะไปอีกตึกหนึ่ง แต่ว่าก็น่าจะห้ามถ่ายเหมือนเดิม แต่ว่ามันดีมากเลยแบบว่า
อะไรไม่รู้อ่ะเห็นไหม
อุ้ย น้ำ คือเมื่อกี้มีอาจารย์ใหญ่เยอะมาก แล้วก็ชิ้น
พยาธิชิ้นเนื้อ
ชิ้นเนื้อ ชิ้นเนื้อให้ดูแบบเยอะมาก
แล้วก็กะโหลก
แล้วก็มีน้องแบบอ๋อน่าสงสารน้อง
ที่เป็นเบบี
สวัสดีรุธ ไม่ไม่ เราจะ เมื่อกี้เราเพิ่งไปดู ร่างอาจารย์ใหญ่มา ใช่ แต่ว่าไม่เคยมาที่นี่เลยไม่รู้ว่ามีที่นี่อ่ะ อุ้ยวัดพระแก้วไม่ไหวอ่ะ เรารับชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะกลับมอแล้ว มาอยู่ที่นี่แค่สองชั่วโมงเอง ก็คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสำนักงานปรมาณู
งานปรมาณี ปรมาณูภาษา
เดี๋ยวน่าจะนอนบนรถเหมือนเดิม เพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ
กินอะไรกินอะไรมา
เราไปกินชาบูมา เอ้ย เออ ชาบู ชาบูเสียบไม้ มันเพิ่งมาเปิดใหม่ที่สังคโลกแบบอร่อย อร่อยดี แต่ว่าต้องเอาชามาเองนะทุกคน เพราะว่ามันอันตราย อาจารย์บอก
มันเป็นพลาสติกแล้วก็ใส่ของร้อน
ใช่
มันทำให้เราตุยเย่
อ่ะจริง นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปปสนะ หรือสำนักงานปรมาณูก็คือจริงๆเราจะได้ไปตอนปีหนึ่ง แต่ว่าตอนปีหนึ่งเรา โควิดก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยได้ไปตอนปีสามแทนใครยังชวนนึกว่าจะได้ไม่ไม่ได้ไปเลย
แต่ไม่พูดอะไร
อยากพูดอะไรไหม
พูดว่า วันนี้วันพฤหัส แต่ว่าไม่เจอ
ตอนนี้เรามาถึงสำนักงานปรมาณูแล้วค่ะ คือกำลังจะนอนเลยอ่ะ ถึงแล้ว เซ็งมากกำลังจะแบบกำลังจะได้นอนเลย
เราเปิดเพลงได้สองเพลง
มัน จริง เอ้ย ตอนนี้เรากำลังไปที่ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินมีอะไรนี่นา มี กล้วย เล็กๆทำไมเหลือเราสองคนอ๋อเพื่อนอยู่นู่น ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นใต้ดินแล้วค่ะ
อือหืออะไรอ่ะ
กลิ่นแรงมากค่ะ ไม่รู้กลิ่นอะไร
จริง
จริงๆนะ ระวังเตะปลั๊กนะ
ระวังปลั๊กนะ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับเราเรียกว่า Free Air Ionization Chamber เราชื่อว่า Graphite Cavity Chamber นะครับ ซึ่งเป็นหัววัดรังสีปฐมภูมิสำหรับรังสีแกมมาครับ โดยในหยอกครับ เห็นรูตรงนี้ไหมตัวนี้ก็คือเป็นพื้นที่ทำให้ตัว Electric Field ในหัววัดเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอกัน พัฒนารังสี X ในย่านรังสีวินิจฉัยนะครับ ตั้งแต่ช่วง สี่สิบ เค วี จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี